วิญญาณของหญิงสาวที่ตายไปแล้วเข้าไปสิงอยู่ในตุ๊กตาตัวโปรดของลูกสาวเพราะเธอถูกนางมารร้ายที่ปลอมตัวเป็นนางพยาบาลคนนี้ฆ่าหญิงโหดยังบอกอยากฆ่าลูกสาวของเธอเพราะเพื่อปกป้องลูกสาวหญิงสาวจึงต้องเข้าไปสิงในตุ๊กตาสามีหลังจากรู้ว่าภรรยาเสียชีวิตแล้วเขาก็นั่งลงบนพื้นอย่างหมดหวังจากนั้นตอนที่ทำความสะอาดพยาบาลพบตุ๊กตาแต่กลับทิ้งมันลงถังขยะจากนั้นก็เอาถังขยะออกไปข้างนอกก็ถูกคนขับของบ้านเวเทอร์มาเห็นพอดีเขานำตุ๊กตาไปที่รถตุ๊กตาเห็นสามีและลูกสาวก็น้ำตาไหลด้วยความเจ็บปวดลูกสาวตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะคิดถึงแม่สาวน้อยไปตามหาแม่ทุกที่สุดท้ายผล็อยหลับไปบนบันไดเด็กหญิงไม่รู้เลยว่าตุ๊กตาที่เธอกำลังกอดอยู่คือแม่ของเธออวิผู้น่าสงสารถูกเห็นโดยสาวใช้และอุ้มกลับไปที่ห้องนอนแต่นางมารร้ายมูน่ายังไม่ยอมปล่อยเธอหยิบยาขึ้นมาเตรียมวางยาพิษอวีเมื่อเธอไปถึงประตูห้องของอวีจู่ๆประตูก็ปิดเองเป็นตุ๊กตาแม่ที่ใช้พลังจิตปกป้องลูกสาวมูน่าเปิดประตูอย่างแรงจนสาวใช้ได้ยินเธอก็รีบวิ่งหนีไปตอนนี้อวีก็ถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงดังมูน่าเห็นโอกาสมาถึงกำลังจะลงมาฆ่าอวีทันใดนั้นประตูลิฟต์ก็เปิดออกสาวใช้พยายของอวีมามูน่าเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งหนีไปในวันต่อมาอวีคิดถึงแม่มากสาวน้อยวาดรูปแม่ด้วยชอล์กจากนั้นนอนทับมันเหมือนนอนอยู่ในอ้อมแขนของแม่เลยไม่กี่วันต่อมามูน่าถือไอศกรีมที่มียาพิษไปที่บ้านของ เวเทอร์อยากฆ่าอวีเพิ่งไปถึงห้องของอวีตาของตุ๊กตาแม่ก็เปล่งแสงสีม่วงเธอใช้พลังจิตทำให้โถลูกแก้วแตกทำให้นางมารร้ายมูนาลื่นล้มไอศกรีมอาบยาพิษก็ตกลงบนหน้าผากของเธอแต่ผู้หญิงคนนี้มีความทะเยอทะยานมากคราวนี้เธอเอาแมงมุมพิษมาแมงมุมปล่อยใยพิษข้ามบันไดจากนั้นพาอวีมาขอให้เธอลงไปเองอวีเชื่อฟังเธอแล้วก็ลงไปตุ๊กตาแม่เห็นใยแมงมุมพิษจึงใช้พลังบินไปที่นั่นทำลายใยแมงมุมพิษได้สำเร็จคนในบ้านเวอร์เทอร์ได้ยินเสียงก็วิ่งมามูน่ารีบปลอบอวีจนถึงกลางคืนตุ๊กตาแม่เปิดเพลงประสานเสียงจากนั้นตบเบาๆให้ลูกสาวหลับเวเทอร์ได้ยินเสียงเพลงก็นึกว่าเป็นเสียงของภรรยารีบวิ่งเข้าไปในห้องของลูกสาวทันทีปรากฏว่าเป็นเทปที่กำลังเล่นเพลงเวลาอาหารเย็นมูน่าอยากนั่งเก้าอี้นายหญิงของบ้านแต่ถูกเด็กหญิงอวีหยุดไว้เก้าอี้นี้มีแค่แม่ของหนูเท่านั้นที่นั่งได้จากนั้นก็วางตุ๊กตาลงบนเก้าอี้ของแม่มูน่าเห็นว่านี่เป็นแค่ตุ๊กตาจึงตั้งใจเอาตุ๊กตาออกไปแต่ถูกไอวี่หยุดไว้เวเทอร์รู้สึกว่าการกระทำของอวีไม่สุภาพแต่สิ่งนี้กลับทำให้เธอโกรธมากเด็กหญิงเอาตุ๊กตาแล้ววิ่งกลับไปที่ห้องมูน่าโกรธและฉวยโอกาสตอนที่ไม่มีใครอยู่วิ่งไปที่ห้องอวีมือของเธอถือยาพิษสีเขียวตุ๊กตาแม่อยากบอกลูกสาวให้รีบวิ่งหนีไปแต่ลูกสาวไม่ได้ยินเมื่อมือที่มียาพิษของมูน่ากำลังจะแตะอวีจู่ๆเสียงของพ่อเด็กหญิงก็ดังขึ้นมูน่ารีบเช็ดพิษที่มือทันที เพื่อให้ได้อยู่ในครอบครัวเวเทอร์ มูนาเริ่มเข้าใกล้ความสัมพันธ์กับเวเทอร์ ทั้งสองคนพูดคุยกันอย่างมีความสุขเพราะเพื่อปกป้องลูกสาวจากนางมารร้าย ตุ๊กตาแม่ใช้พลังหายตัวไปที่ห้องนั่งเล่น เห็นสามีกำลังพูดคุยอย่างเร่าร้อนกับเธอ ดวงตาของเธอก็เปล่งแสงด้วยความโกรธ จากนั้นใช้พลังจิตขยับเก้าอี้ เมื่อมูนานั่งลงก็ล้มลงก้นกระแทก เวเทอร์เอื้อมมือไปช่วยเธอ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงหัวเราะของลูกสาว เวเทอร์เมินมูนาไปหาลูกสาว มูน่าจึงต้องยืนขึ้นด้วยตัวเอง ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเวเทอร์ก็ดังขึ้น ตอนนี้เป็นวันเกิดของภรรยาที่เสียชีวิตของเขาพอดี เขาไปตรงหน้ารูปถ่ายครอบครัว น้ำตาซึมและอวยพรวันเกิดให้ภรรยา เขาไม่รู้เลยว่าวิญญาณภรรยากำลังอยู่บนตุ๊กตาตรงหน้าเขา มูน่าเพราะต้องการเข้าสู่ครอบครัวนี้อย่างรวดเร็ว ไม่อายภาพภาพลักษณ์ใดๆ เพื่อเอาใจเด็กหญิง เพื่อที่จะฆ่าอวีเธอช่างชั่วร้ายจริงๆ ไม่คาดคิดว่าเด็กสาวจะชอบและหัวเราะลั่น ทิ้งตุ๊กตาแม่แล้ววิ่งลงไปข้างล่าง ตุ๊กตาแม่ร่วงลงอวีวิ่งลงไปข้างล่างเล่นสนุกกับมูนาปล่อยให้แม่ยืนดูอยู่ชั้นบนคนเดียว เช่นนั้นภายใต้การเสแสร้งของมูนา คนในบ้านเวเทอร์ก็ยอมรับเธอ และจัดงานวันเกิดให้เธอด้วย คนใช้กำลังทำความสะอาดห้อง ก็เห็นตุ๊กตาอยู่นอกราวบันได คิดว่าเป็นของที่ทิ้งแล้ว จึงโยนลงกล่องกระดาษวางไว้มุมมืดที่ห้องเก็บของ เด็กหญิงนึกถึงตุ๊กตาได้ แต่ยังไงก็หาไม่เจอ ตุ๊กตาแม่พยายามเอาหัวออกมาจากกล่อง เวเทอร์ไปที่ห้องเก็บของเพื่อหาตุ๊กตาให้ลูกสาว แต่หาตั้งนานก็ยังหาไม่เจอ เขาผิดหวังแล้ว จากไปไม่กี่วันต่อมาวีก็วิ่งมาที่ห้องเก็บของ ตุ๊กตาแม่ใช้พลังทั้งหมดเปิดประตูห้องเก็บของ แล้วใช้ลูกบอลของเล่นดึงดูดความสนใจของลูกสาว สาวน้อยก้าวเข้าไปดู ในที่สุดก็เจอตุ๊กตาของตัวเอง สาวน้อยกอดตุ๊กตาแม่อย่างมีความสุข พิษเห็นว่ามูน่าไม่ยอมลงมือสักที จึงส่งลูกน้องอีกบุกเข้าไปในบ้านของพวกเขา เวเทอร์เห็นบ้านข้างหน้าถูกไฟไหม้จึงลงไปตรวจสอบ ทันใดนั้นผู้ช่วยของพิษก็ปรากฏตัวขึ้น ดิล่าวิ่งไปกอดมูน่าและเริ่มรับบทเป็นพี่สาว บอกว่าบ้านของเธอถูกไฟไหม้ ตอนนี้ไม่มีที่อยู่ เวเทอร์ก็ไปพูดกับดิลาว่าสามารถอยู่บ้านของเขาชั่วคราวได้ เช่นนั้นเวเทอร์ก็พาหญิงอันตรายสองคนกลับบ้าน หลังจากเข้ามาในห้องมูน่าก็ผลักดิล่าลง เตือนเธออย่าหักเชือกในป่าแอล ทุกอย่างต้องเจรจากับเธอก่อน ตุ๊กตาแม่เริ่มกังวล เดิมที่คนเดียวก็รับมือยากแล้ว ตอนนี้มีเพิ่มอีกคน แต่หญิงสาวดิล่าคนนี้รีบร้อนมาก เธอไม่ฟังที่มูน่าพูด เพิ่งมาถึงก็เริ่มปฏิบัติการทันที เธอไปหาคนใช้ ใช้เครื่องประดับเคลื่อนไหวบนมือ จากนั้นทำอะไรก็ไม่รู้ คนใช้ก็ถูกควบคุมทันที เชื่อฟังคำสั่งของเธอ จากนั้นดิล่าก็เสกมีดในอากาศ มอบมีดเล่มนี้ให้คนใช้ ส่งเขาไปฆ่าอวีด้วยมีดคนใช้ได้รับคำสั่งก็ไปที่ห้องของอวีทันที ไม่นานเขาก็มาถึงห้องของเด็กหญิง เขายกมีดขึ้นเตรียมลงมือ ตุ๊กตาแม่เพราะอยู่จากไกลห้อง จึงช่วยลูกสาวไม่ได้ทำได้แค่ร้องไห้ เธอรีบตะโกนสุดเสียงเรียกลูกสาวให้ตื่น ทันใดนั้นอวีก็ได้ยินเสียงแม่ของคนใช้ก็ตื่น เพราะเสียงฟ้าร้อง จากนั้นก็หมดสติไปทันที มูน่าขึ้นไปชั้นบนเห็นก็รู้ทันทีว่าดิล่าเป็นคนทำ เพื่อซ่อนอาชญากรรมมูน่าซ่อนมีดไว้ใต้เตียง แต่ทุกอย่างถูกน้องชายของเวเทอร์เห็นหมดแล้ว แต่เขาไม่ได้เปิดโปงเธอทันที หลังจากเรียกคนใช้ให้ตื่นเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาจำอะไรไม่ได้เลย ดิล่าเห็นแผนล้มเหลว จึงแอบกลับห้อง พอทุกคนออกไปน้องชายก็คลานลงไปดูใต้เตียง พบมีดเล่มนั้น เขาไม่รู้ทำไมมูน่าถึงอยากซ่อนมีดเล่มนี้ อีกด้านหนึ่งมูน่ากำลังสอนบทเรียนให้กับดิลา บอกเธอชัดแล้วว่าอย่าหุนหันพลันแล่น แต่ดิลาบอกว่าแค่อยากทำภารกิจให้เสร็จเร็วๆ ทั้งสองคนจะได้กลับไปเร็วๆ แต่ในใจมูน่ามีแผนใหม่ เช้าวันรุ่งขึ้น เธอมาบอกลาคุณหญิงบอกว่าตัวเองไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ตลอดไปแบบนี้ เวเทอร์รู้สึกว่าไม่เป็นอะไรเลยพวกเขาสามารถอยู่ที่นี่ได้ตลอดไป หญิงชราก็รู้สึกว่าเธอเป็นคนดีมาก อยากให้เธออยู่ต่อ แต่มูน่าบอกว่าตัวเองไม่มีสถานะอะไรที่จะอยู่ที่นี่ จากนั้นก็ไปบอกลาวี เธอเปิดขวดน้ำ แล้วเทยาลงในขวดน้ำของอวี เมื่อทุกคนมา มูน่าเอาขวดน้ำให้เวเทอร์ บอกว่ายังเหลือเวลาอีกไม่มากฉันต้องไปแล้ว เวเทอร์ไม่ได้คิดอะไรมาก จึงให้น้ำลูกสาวดื่ม แต่มูน่าเพิ่งเดินไปได้ไม่กี่ก้าว อวีก็วิ่งมาเรียกเธอกลับ เธอไม่หยุดแต่ยิ้มอย่างมีความสุข ทันใดนั้นเด็กหญิงก็หมดสติแล้วล้มลง ตอนนี้ตุ๊กตาแม่ก็ร้องไห้อย่างเจ็บปวด ตอนนี้มูน่าจึงหันไปมองอวี เวเทอร์เชิญหมอมาดูอาการลูกสาว จากนั้นก็โทรเรียกรถพยาบาล หมอบอกเวเทอร์ว่าลูกสาวคุณไม่อยู่แล้ว ตุ๊กตาแม่รู้ว่าเกิดเรื่องกับลูกสาว จึงใช้พลังจิตอันแรงกล้าเรียกม้าของเล่นมาทันที ดันตัวเองให้หล่นลงพื้น แล้วค่อยๆคลานขึ้นไปในรถของเล่น ขับรถไปหาลูกสาวดูสถานการณ์ของลูกสาวตอนนี้เป็นอย่างไร แต่รถกลับติดอยู่ชั้นบน ความรักของแม่อันศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้เธอมีพลังแข็งแกร่ง ตุ๊กตาแม่กระโดดจากชั้นบนลงไปบนตัวเด็กหญิง เธออยากกอดลูกสาวของตัวเอง อาจเป็นเพราะความรักของแม่เทพเจ้าจึงเห็นใจ จู่ๆมือของเด็กหญิงก็ขยับ ฉากนี้ถูกมูน่าเห็น เธอรู้สึกว่าโอกาสมาถึงแล้ว เธอรีบไปโยนตุ๊กตาออก แล้วกอดเด็กหญิงในอ้อมแขนและร้องไห้ จากนั้นก็แสดงละครเพื่อให้ได้ใจผู้คน สักพักเด็กหญิงก็ตื่นขึ้นจริงๆ ทั้งครอบครัวตะลึง คนขับข้างนอกเริ่มเร่งเร้ามูน่าหันหลังเดินออกไป หญิงชราดึงเธอไว้ แต่มูนายังดูตั้งใจที่จะจากไป เธอกำลังรอให้เวอร์เทอร์เรียกเธอกลับไป เมื่อกำลังจะเดินออกจากประตู หญิงชราก็เปิดปากเรียกเธอกลับมา มูน่ารีบวิ่งไปที่ตักของหญิงชราทันที